อัดแก๊สเอทิลีนระวังต้นยางจะตายขายไม้ไม่ได้ราคาไม้ลายคุณภาพต่ำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณฟังคลิปผมให้จบก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมคุณถึงขายไม้ไม่ได้นะครับคุณอย่าไปโทษเอทิลีนเลยนะครับเพราะว่าสาเหตุจริงๆอ่ะ มันเกิดจากที่คนดูแลสวนไม่เป็นต่างหากนะครับสาเหตุที่ยางโทรมยางตายนึ่งก็เพราะว่าในเรื่องของการมันเป็นโรคนะครับมันขาดธาตุอาหารนะครับต่างหากเลยนะครับคือหยุดผมอยากให้พี่ๆนะครับลองลองลองลบ mindset ที่ว่าเอ้ยใช้แก๊สเอทิลีนแล้วมันจะ ขายไม้ไม่ได้อะไรพวกนี้คือหยุดคิดไปก่อนนะครับให้คุณคิดในเรื่องของการบำรุงรักษาให้ดีนะครับเพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมใช้เอทิลีนมาสิบสามปีแล้วก็มีอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับที่เขาใช้เอทิลีนมาเป็นยี่สิบปียี่สิบกว่าปีเนี่ยเขายังได้ผลทุกวันนี้เขายังเก็บผลผลิตต้นยางก็โตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับสาเหตุหลักๆก็คือเกิดจากการบำรุงรักษาการให้น้ำการให้ปุ๋ยการพ่นน้ำหมัก อี เอ็ม จุลินทรีย์มีเยอะแยะกยทก็ส่งเสริมอะไรครับส่งเสริมน้ำหมักปลาใช่ไหมครับมีน้ำหมักปลามีคูชะเอมเข้ามา มีน้ำหมักน้ำหมักคูชะเอมนะครับฉีดพ่นนะครับก็ช่วยได้ดีมากๆในเรื่องของโรคพวกนี้นะครับถ้าไม้ลายอ่ะมันเกิดจากไอ้พวก ไอ้เชื้อราเนี่ยมันเข้าไปทำลายในเนื้อไม้นะครับถ้าใครที่สามารถที่จะรักษา ไอ้เชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้ได้เนี่ยมันก็จบเลยนะครับไตรโคเดอร์มาก็มีคุณก็พ่นไปสินะครับปีละรอบสองรอบสามรอบก็ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเนื้อไม้เนี่ยไม้ยางเนี่ยเขาเอามาทำเชื้อเห็ดได้แสดงว่าเนื้อไม้เนี่ยมันมันมีคุณสมบัติที่ดีต่อเชื้อราก็คือเชื้อรามันสามารถที่จะลามในเนื้อไม้ได้ดีเพราะมันเป็นไม้เนื้ออ่อนใช่ไหมครับนะมันไม่ใช่เป็นไม้เนื้อแข็งเป๊กนะครับเพราะเชื้อราเนี่ยชอบมากดังนั้นถ้าเราควบคุมเชื้อราได้นะครับต้นยางก็จะไม่ตายนึ่งเนื้อไม้ก็จะไม่ลายนะครับหลายคนที่เขาเอาไปใช้ตอนที่ใกล้โค่นนะครับนั่นอีกส่วนหนึ่งก็คือเขาเวลาเขาใกล้โค่นอ่ะเขาจะเอา เอทิลีนไปอัดแล้วก็กรีดแบบกรีดระยะยาวเลยนะครับกรีดยาวมากกรีดกรีดก็คือกรีดสองวันกรีดสามวันแล้วหยุดวันหนึ่งอย่างเงี้ยครับคือมันเป็นการโทรมยางพอโทรมยางป๊บยางเนี่ยมัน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 ปล่อยปล่อยน้ำยางออกมาเยอะเกินไปแล้วก็ปุ๋ยเนี่ยมันกินไม่เพียงพอแล้วก็ยิ่งทำให้ไอ้เชื้อโรคเชื้อราพวกเนี้ยมันทำงานได้ดีมากนะครับเพราะว่าพอพอพอมันอ่อนแอมันก็ติดโรคง่ายพอติดโรคง่ายมันก็ลามนะครับแล้วถึงเวลานั้นเนี่ยเขาก็ตัดไปขายถูกไหมนะครับมันไม่แปลกครับที่คุณจะขายไม่ได้ราคาถ้าขายไม่ได้ราคาตอนนั้นอ่ะเพราะว่ายางมันโทรมครับผมนะครับแต่ถ้าคุณทำตาม step ที่เราบอกก็คือ กรีดหนึ่งวันเว้นสองวันนะครับหรือใครใช้วิธีเจาะก็เจาะหนึ่งวันเว้นสองวันนั่นแหละนะครับหรือบางคนเว้นสามวันก็มีนะครับมันก็จะทำให้ต้นยางของคุณอ่ะ สมบูรณ์นะครับคุณก็พ่นน้ำหมักไปนะครับมีน้ำหมักปลามีอะไรหรือถ้าคุณไม่รู้ว่าจะเอาน้ำหมักอะไรยังไงนะครับมีผลิตภัณฑ์ดีๆเยอะแยะมากมายในท้องตลาดนะครับ ของผมก็มีนะครับโทรมาปรึกษาผมได้นะครับผมมีแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับในเรื่องของยางพาราโดยเฉพาะเนี่ยนะครับใช้กับยางพาราได้ดีมากๆนะครับต้นยางสมบูรณ์น้ำยางดีนะครับคุณจะกรีดคุณจะเจาะได้หมดยางไม่เป็นโรคเนื้อไม้ไม่เสียแน่นอนนะครับคุณใช้เอทิลีนถ้าใช้อย่างปลอดภัยนะครับใช้อย่างถูกต้องคุณสำเร็จแน่นอนครับผมต้นยางไม่เสียด้วยแล้วก็ถ้าทำดีๆนะครับต้นยางของคุณจะอยู่กับคุณไปอีกนานๆเลยครับอ่าสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบปีแล้วก็หรือว่ายาวกว่านั้นเพราะว่าเปลือกมันจะงอกใหม่เรื่อยๆครับเปลือกยางมันจะงอกใหม่เรื่อยๆเพราะว่าต้นไม้ยางเนี่ยจะมีอายุเกินร้อยนะครับจะคือคือเป็นร้อยปีอ่ะถ้าเราดูแลดีๆนะครับแต่ว่าทุกวันนี้อ่าสามสิบปีส่วนใหญ่ก็จะโค่นถูกไหมก็เพราะว่ากรีดจนจนหน้ามันเละหมดแล้วนะครับหน้ามันเละหมดแล้วก็ต้นยางก็มันไม่โตนะครับเพราะว่ามันมันรอบต้นรอบสองรอบแล้วมันก็ไม่ไม่กระจายออกไปนะครับผมก็แนะนำว่าอยากให้พี่ๆนะครับ ทำความเข้าใจในจุดนี้นะครับ ต้นยางตายหรือไม่ตายมันขึ้นอยู่กับตัวของผู้ดูแลสวนนะครับดูแลยังไงใส่ปุ๋ยยังไงดูแลเรื่องโรคยังไงนะครับมันมันมีอยู่สองอย่างสามอย่างอ่ะก็คือปัจจัยในเรื่องน้ำเรื่องดินนะครับเรื่องการรักษาโรคนะครับเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องรักษาโรคถ้าแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับไม่ต้องกังวลอะไรว่าต้นยางจะตายถ้าเรามีเสิร์ฟปุ๋ยให้เพียงพอบำรุงโรคได้นะครับก็คือรักษาโรคได้ป้องกันโรคได้ต้นยางของคุณจะอยู่กับคุณไปอีกยาวนานและคุณยิ่งนานนะครับต้นยางยิ่งโตขึ้นยิ่งจะได้ผลผลิตเพิ่มขึ้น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 ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับพี่ๆครับ ด้วยความหวังดีสวัสดีครับ